ผมผมขออนุญาตทำผิดข้อบังคับนะครับคือจะพูดกับท่านทั้งหลายไม่ได้พูดกับท่านประธานกกต คือเพราะว่าสิ่งแรกก็คือต้องกราบขอบพระคุณ ทุกท่านที่มาร่วมประชุมวันนี้อย่างพร้อมเพรียง มอบความไว้วางใจ ให้กับผมอีกครั้งหนึ่ง จริงๆเดินเข้ามานักข่าวถามว่า รู้สึกยังไงกลับมาบ้าน ผมตอบสั้นๆว่าใจผมไม่เคยไปไหนครับ ทีนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวท่านประธานกกตจะจะว่าเอานะครับ ผมจะขอเสนอรายชื่อ รองหัวหน้าพรรคภารกิจ แต่ขอเรียนอย่างนี้ครับ ตั้งแต่ที่มีเพื่อนสมาชิกหลายท่านมาพูดคุยกับผม เพื่อ สนับสนุนให้ผมกลับมารับตำแหน่งหัวหน้าพรรค สิ่งที่ผมหนักใจที่สุดก็คือ เวลาที่จำกัด ผมจะเติมกำลังให้กับพรรคของเราได้อย่างไร เพราะฉะนั้นผมใช้เวลา เกือบทั้งหมดตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เชิญชวน คนใหม่ๆเพื่อเข้ามาอยู่กับพรรค และก็ต้องการให้คน ทั้งรุ่นใหม่และรุ่นเก่า ผสมผสานกัน ขับเคลื่อนพรรค ต้องบอกอย่างนี้ครับตั้งแต่ผมทำงานมานี่ เพื่อนร่วมงานผมอายุมากกว่าผมเกือบตลอด
สามแปดสอง
ผมเลยขอว่าเที่ยวนี้ให้มีหลายๆคนอายุน้อยกว่าผมบ้าง แล้วก็ผมจะได้เป็นคนที่ผมสีขาวอยู่คนเดียว ฉะนั้นประเดี๋ยวเนี่ยผมจะต้องเสนอชื่อหลายท่าน ที่ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นองค์ประชุม และบางท่านต้องยกเว้นคุณสมบัติจะขออนุญาตท่านประธานว่าเมื่อผมเอ่ยชื่อ จะให้ท่านนั้นเนี่ยมาแสดงตัวตามข้อบังคับนะครับเพราะว่าผู้ได้รับการเสนอชื่อจะต้องอยู่ในที่ประชุม นะครับ แล้วก็ ผมขออนุญาตท่านประธานกกตว่าท่านไม่ต้องแรนดอมได้ไหมครับ ผมจะเสนอตามลำดับตัวอักษร นะครับแล้วก็จะได้เรียงไปตามนั้นเลยนะครับในการลงคะแนน ท่านจะให้ผมเสนอชื่อรองหัวหน้าก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่ขัดข้องครับ
ครับ ครับท่านแรกนะครับ จะเป็นรองหัวหน้าพรรคที่มาดูแลในเรื่องของนโยบายครับคุณกรณ์ จาติกวณิชครับ กรุณามายืนตรงนี้ครับตัวเล็กเดี๋ยวคนมองไม่เห็น เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ที่มีบทบาทสำคัญในการกอบกู้ วิกฤตเศรษฐกิจของประเทศในช่วงที่เกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ให้เศรษฐกิจไทยฟื้นเร็วที่สุดในภูมิภาค คนนี้ไม่ต้องยกเว้นคุณสมบัตินะครับเนื่องจากเป็นอดีตรัฐมนตรีครับ ท่านที่สองนะครับดร.การดีเลียวไพโรจน์ครับ ดร.การดี
ไม่ต้องยกเว้นนะ
หลายท่าน อาจจะเคยเห็นคุ้นเคยอยู่ นะครับท่านเคยมาช่วยพรรคเราในหลายสถานะ เคยเป็นโฆษกให้ท่านผู้ว่าอภิรักษ์โกษโยธิน แล้วก็ที่สำคัญก็คือ มาขับเคลื่อนสถาบันออกแบบอนาคตประเทศไทย ซึ่งเป็นสถาบันที่ช่วยทำเรื่องของนโยบายให้กับพรรคปัจจุบันอยู่ในภาคเอกชน ทำงานเกี่ยวข้องกับอนาคตศาสตร์ ซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องการดูหมอนะครับ แต่ ใช้หลักวิชาการในการที่ ดูเรื่องของความเป็นไปได้ของฉากทัศน์ต่างๆของประเทศในอนาคตผมจะขอให้มา ทำหน้าที่เป็นรองหัวหน้าพรรคดูแลในเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัลซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อไปครับ ขอความกรุณาท่านประธานถามที่ประชุมเพื่อยกเว้น คุณคุณสมบัติครับ
ก็จะจะเรียงไปทีละท่านนะครับเพราะว่าเข้าใจได้ว่า ถ้าเกิดว่าพิจารณารวมกันหลายท่านในการรับรองรับรองข้อยกเว้นนะครับยกเว้นข้อบังคับเนี่ยอาจจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นที่ที่ท่านหัวหน้าเสนอแล้วก็รับรองไปทีละคนเนี่ยก็ถูกต้องแล้ว เพราะฉะนั้นก็ดร.การดีใช่ไหมครับ ขอยกเว้นข้อบังคับ เอ่อเป็นใช้คะแนนเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้องค์ประชุมก็อยู่ที่สามร้อยแปดสิบสองนะครับ เพราะฉะนั้นเชิญเชิญท่านยกมือลงคะแนนครับ ยกเว้นข้อบังคับนะครับเจ้าที่นับครับเจ้าหน้าที่นับนะครับ
ผมดูด้วยสายตานับแล้วเกินกึ่งหนึ่งครับ
ผมเป็นสมาชิกอยู่ แต่ไม่ต้องสองปี
แล้วก็ขอผลคะแนนด้วยนะครับ
นั่นนะ
ต้องไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบหกคะแนนนะครับถึงจะถือว่าถูกต้องแล้วก็ผ่านการรับรองนะครับ
เออนี่ไงที่แกบอกว่าติดคุก ครับ
เพื่อให้ถูกต้องตามระเบียบเป๊ะนะครับผมย้อนไปขอเสียงผู้รับรองคุณกรณ์ไม่น้อยกว่ายี่สิบเสียงก่อน อันนี้เป็นสมาชิกที่ต้องรับรองยี่สิบเสียงยี่สิบคนไม่น้อยกว่ายี่สิบคน ไม่ได้ยกเว้นข้อบังคับนะครับจะได้ถูกต้องจะได้ไม่มีผู้โต้แย้งโอเค ของคุณกรณ์ไม่ยกเว้นข้อบังคับนะครับแต่ว่ามีผู้รับรองถูกต้องเกินกว่ายี่สิบคน เป็นไปตามข้อบังคับพรรคนะครับขอบคุณครับ คะแนนมาอย่างครับ มีผู้เห็นชอบรับรองให้ยกเว้นข้อบังคับ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนที่หัวหน้าพิสิทธิ์ว่า <laughs> ขออนุญาตดูคะแนนให้นิ่งอีกนิดหนึ่งนะครับ ดูด้วยสายตาแล้วเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ก่อนก่อนก่อนไม่ได้นับ ต้อง กระดาษกระดาษ
สามร้อยแปดสิบท่านครับ ขาดไปแค่สองท่านแค่นั้นเองครับ ขอบคุณนะครับเชิญหัวหน้าเสนอท่านต่อไปครับ
ท่านที่สามครับนายจุรีนุ่มแก้วครับ
คุณจุรีก็ต้องขอยกเว้นข้อบังคับด้วยนะครับ
ผม ชวนคุณจุรีมาเป็นรองหัวหน้าพรรคด้านการสื่อสารองค์กร นะครับคุณจุรี คุณจุรีเป็น นักกฎหมายนะครับ แต่เปลี่ยนตัวเองเป็นนักรับกดไลค์กับกดหัวใจ ซึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผมไปปราศัยที่จังหวัดชลบุรี มีคนหนุ่มคนหนึ่งวิ่งมาเอาตำรากฎหมาย มาให้ผมเซ็น ซึ่งปกติเขาจะให้เซ็นพวกหนังสือที่เกี่ยวกับผม แต่นี่เป็นประมวลกฎหมาย ผมก็ยังสงสัยว่าทำไมเขาบอกว่าเป็นมงคลเพราะว่ากำลังศึกษากฎหมายอยู่นะครับ วันนี้ขอที่ประชุมช่วยยกเว้นคุณสมบัติเพื่อให้มาทำหน้าที่เป็นรองหัวหน้าพรรคด้านสื่อสารองค์กรครับ
ผมถือว่าองค์ประชุมตอนนี้ก็คือสามร้อยแปดสิบสองท่านนะครับเพราะฉะนั้นขอ มติในการยกเว้นข้อบังคับให้คุณจุรี ด้วยนะครับ ช่วยนับคะแนนด้วยนะครับ
ระหว่างรอนับคะแนนนะครับผมคุยไปเรื่อยๆนะครับ ที่จริงเดิมไม่ได้จะเอาคุณจุลีหรอกครับ จะเอานกคุ้ม หลานคุณจุลี <laughs> แต่ว่าอายุไม่ถึงครับกลัวจะไม่ได้รับไม่ผ่านคุณสมบัตินะครับ
องค์ประชุมในห้องนี้ก็คือสามร้อยแปดสิบสองนะครับผมย้ำอีกทีหนึ่งถือว่าไม่ต้องนับใหม่นะครับขอความร่วมมือท่านอยู่ในห้องประชุมนะครับ
พูดกางเกงได้
มีผู้ เห็นชอบที่จะในการยกเว้นข้อบังคับสำหรับคุณจุรีนะครับสามร้อยแปดสิบคะแนนครับ ถือว่าผ่านนะครับ
ครับท่านที่
คน คนที่สี่ครับเชิญครับนะครับ
ครับท่านที่สี่ครับคุณรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีครับ ที่จริงถ้าเขาไม่นับว่าเป็นสมาชิกพรรคนานเท่าไหร่แต่ว่านับว่า วิ่ง เล่นเข้าออกพรรคตั้งแต่อายุเท่าไหร่คนนี้จะไม่มีปัญหาเลยนะครับ เพราะว่าสมัยที่ท่านดร.ไตรรงค์ อยู่กับพรรคคนนี้ก็วิ่งเข้าวิ่งออกในฐานะลูก นะครับแต่ว่าหลังจากนั้น ไปทำงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือองค์กรใหญ่ๆหลายองค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชน ที่สำคัญก็คือได้เคยมีโอกาสทำงานเป็นรองโฆษกรัฐบาลด้วยนะครับวันนี้อาสามาเป็นรองหัวหน้าพรรคที่ดูแลในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสตรีเยาวชนนะครับและความยั่งยืนครับ ขออนุญาตท่านประธานดำเนินการ
ครับขอยกเว้นข้อบังคับเหมือนกันนะครับสำหรับคุณรัตเกล้าสุวรรณคีรีนะครับ ขอเชิญลงมติครับ องค์ประชุมคือสามร้อยแปดสิบสองนะครับผมจะย้ำเรื่อยๆนะครับ ถือว่านิ่งอยู่ที่สามร้อยแปดสิบสองนะครับ
ไม่ต้องกึ่งหนึ่งไม่ต้อง
มีผู้รับรองให้ยกเว้นข้อบังคับสำหรับคุณรัตเกล้าสุวรรณคีรีนะครับสามร้อยเจ็ดสิบแปดคะแนนครับ ถือว่าผ่านตามข้อบังคับนะครับ
ท่านที่ห้านะครับคุณวีรพงษ์ประภาครับ ขอเชิญข้างหน้าครับ คุณวีรพงษ์ประภาตำแหน่งสุดท้ายคือเป็นผู้แทนการค้าไทย จบการศึกษาจากต่างประเทศ และเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศ และ ภูมิเศรษฐศาสตร์ ผมต้องการให้ หน้าตาดีใกล้เคียงผมนะครับ ผมต้องการให้มาทำหน้าที่ในเรื่องของการเป็นรองหัวหน้าพรรคดูแลเรื่องเศรษฐกิจระหว่างประเทศซึ่งจะเป็นหัวใจในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยต่อไปขอความกรุณาช่วยยกเว้นคุณสมบัติให้ด้วยนะครับ
ครับขอลงคะแนนด้วยนะครับ
ที่จริงผมลืมบอกไปนะครับ คุณวีรพงษ์เนี่ย ถ้าไม่มายืนตรงนี้วันนี้ น่าจะได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในรัฐบาล แต่บอกกับผมว่าหลังจากคุยกับผมแล้ว อยากมาร่วมหัวจมท้ายกับพรรคประชาธิปัตย์ครับ
มีผู้รับรอง สามร้อยแปดสิบ ท่านไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งตามข้อบังคับครับถือว่าที่ประชุมรับรองนะครับ
ครับท่านต่อไปนะครับคนนี้ใหม่เฉพาะทรงผมนะครับนายสาธิตวงศ์หนองเตยครับ อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ผมจะให้เป็นรองหัวหน้าพรรคดูแลในเรื่องของยุทธศาสตร์การเมืองและการประสานงานกับภาคประชาสังคมครับ
ท่านสาธิต ไม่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 ขาดคุณสมบัตินะครับแต่ว่าต้องขอผู้รับรองไม่น้อยกว่ายี่สิบคนด้วยครับ ขอบคุณครับมีผู้รับรองถูกต้องตามข้อบังคับพรรคครับ
ต่อนะครับ
เชิญท่านต่อไปเลยครับ
ครับรองหัวหน้าพรรคด้านการต่างประเทศครับนายอิสราสุนทรวัฒน์ครับ เป็นหนึ่งในบุคลากรของพรรคประชาธิปัตย์ที่สามารถไปดำรงตำแหน่งสำคัญในองค์กรระหว่างประเทศก็คือเลขาธิการสมัชชารัฐสภาอาเซียนนะครับคุณอิสราสุนทรวัฒน์ครับ
คุณอิสราเป็นสมาชิกพรรคถูกต้องนะครับไม่ต้องยกเว้นข้อบังคับขอผู้รับรองยี่สิบคนครับ มีผู้รับรองถูกต้องนะครับตามข้อบังคับพรรคครับ
ครับท่าน
ท่านต่อไปครับ
ท่านสุดท้ายครับจะมาช่วยดูแลทั้งเรื่องการศึกษาและภาคอีสานครับคุณนำพรพินาสา ตำแหน่งสุดท้ายคือเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับซึ่งถือได้ว่าตำแหน่ง น่าจะเป็นสูงสุดในกระทรวงศึกษาธิการครับ เป็นมาหมดแล้วครับทั้งครู ทั้งหัวหน้าการทั้งพื้นที่ ทั้งเป็นบุคลากรสำคัญในกระทรวงศึกษาธิการครับ ต้องขอยกเว้นคุณสมบัติด้วยครับ
ขอยกเว้นข้อบังคับนะครับสำหรับท่านสุดท้าย นับคะแนนนะครับเจ้าที่นับคะแนนด้วยนะครับ มีผู้รับรองทั้งสิ้นสามร้อยหกสิบเก้าท่านนะครับถือว่าผ่านตามข้อบังคับพรรคนะครับ สรุปว่าทั้งแปดท่านนะครับมีคุณสมบัติถูกต้องตามข้อบังคับพรรคอยู่ในหลักเกณฑ์ที่เราจะลงคะแนนให้ได้นะครับต่อไปเชิญท่านหัวหน้าเสนอตำแหน่งเลขาธิการพรรคครับ
นายชัยวุฒิบรรณวัฒน์ครับ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและช่วยศึกษาธิการครับ
ขอผู้รับรองไม่น้อยกว่ายี่สิบคนด้วยครับ มีผู้รับรองถูกต้องนะครับ
ขอบพระคุณ ท่านประธานกกตและองค์ประชุมทุกท่านครับ
ต่อไปก็จะเป็นการลงคะแนนนะครับ ท่านจะได้รับบัตรสองใบนะครับ ใบแรกจะมีทั้งหมดแปดท่าน